สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งพร้อมทีมงานครับสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์สังครับพระสังเนาะครับเนาะ ถูกลอตเตอรี่ครับถูกลอตเตอรี่หกใบครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับเขาจังๆมาแล้วสามงวดซ้อนครับงวดนี้ปล่อยสองตัวครับสิให้รวยมั่นใจครับ เอฟ ซี ต้องเดินทางเขาวัดครับไปถามพระอาจารย์สังครับว่างวดเด็ดๆวันที่สิบหกนี่สิเป็นตัวใดเนาะไปรับชมกันครับ
การครับพระอาจารย์การ
สาธุเจริญพร
กราบนมัสการครับพระ
ราชการครับ
ค่ะพระอาจารย์กราบ
อาจารย์ครับ
เจริญพร
นมัสการค่ะ
มื้อนี้พาบ่าวแอมบุกมาทางวัดครับผมอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลซอยได้ยินว่าครูอาจารย์เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับผม
สาธุ
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเฮ็ดซื่อๆเด้ครับผมมาก็ต้องขอโชคขอลาภได้ถึงจะเฮ็ดได้เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ คนเฮามันก็ต้องมีปัจจัยมีแบบว่ามาทำสิมาเฮ็ดแม่นบ่เฮาก็ต้องมีโชคมีลาภเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
ก็คือจังเคยเฮ็ดเคยสร้างนำครูอาจารย์ทางกันทรลักษ์แม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับแมนครับ
สร้างสำนักสงฆ์ซอยเพิ่นก็จนแล้วครับผม ก็เอฟ
พระอาจารย์สั่ง
ซี ก็เชื่อมั่นเชื่อถือพระอาจารย์สัง เป็นความฝัน
เป็นความฝัน
กอสิมานี่เพิ่นกำลังจะเฮ็ดจะสร้างนำสองบัดนี้เพิ่น มีโชคมีลาภได้มา สาม สี่งวดแล้วครับผมงวดที่ผ่านมาลอตเตอรี่หกใบว่าซั่นเก้าหนึ่ง
เลือกเอาตัวเดียวเลย
แม่นบ่ครับ
ครับ
ฝันว่าจังไดครับพระอาจารย์เอาเว้าเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่
ฝันว่าไอ้ เกี่ยวกับหัว ฝันเห็นเกี่ยวกับหัว วันนี้ก็เลยตีเอาเป็นเก้า เลขมากเลขหนึ่ง ก็เลยเอามาใส่กัน
อืม
ครับ
แสดงว่าอาจารย์
เป็นเป็นเก้าหนึ่ง
แสดงว่าอาจารย์เพิ่นมีโชคมีอัน
แม่น
ครับ
นี้ดีเด้เนาะ
ครับผู้สาธุ
เขามาเลือกสามหมวดบ่คะพระ
เนาะ
สามงวด
อาจารย์
ผู้สามงวดแล้วครับ
เพราะ
สามหมวด
เพราะว่าคันคนอื่นฝันนี่คันเห็นหัวสิว่าหาว่าหกได้เนาะ
ครับแม่นแม่นครับ
เออเอาอีหลี
ครับพ่อเทือง
แต่ว่าคันว่าหกนี่มันก็ถือว่าถืออยู่เก้าเอ่อหนึ่งกับหนึ่งกับหกก็เป็นเป็นหนึ่ง
ครับ
หกกับเก้ามาตัว
กับเก้า
ครับ
เดียวกัน
เออหกกับเก้านี่ตัวเดียวกัน
ค่ะ
ปีนหัว
อืมอ๋อลอตเตอรี่มาเหมาเบิดเลยบ่ครับอาจารย์
แม่นดึงเอาแต่เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนั่นล่ะ
อ๋อ
ครับ
ไผมาก็สร้าง
แม่น
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอย่างเดียว
แม่น
ครับ
โอ้ได้หกใบครับผม
มันมีน้อยหลาย
มันมีอ๋อเขาว่าเท่านั้นนั่น
แม่น
มันแต่ละเจ้าก็ว่ามามีแค่สองใบเนาะครับอาจารย์เนาะใบหนึ่งสองใบจังสี่
แม่นครับแม่น
อืมอืม
บ่ค่อยได้มาหลาย
แต่ว่าหาแต่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเหรอ
อื
ครับ
ม ครับเอ้ามานี่สิเข้าเรื่องกันได้บ่นี่บ่แอม
ครับผม
มาถามเอางวดนี้ได้พระอาจารย์
งวดนี้บ่
ครับ
จังว่าเด้อบาดนี้
ฝันว่าจังไดครับพระอาจารย์งวดนี้
มันยังบ่ได้ฝันเลยเด้อล่ะโยมเอ้ย จักสิ
บ่ บ่มีกระซิบกระซาบเลยบ่บ่มี เจ้าที่เจ้าทางมาหามาบอกหยังเลยบ่บ่มีกระซิบสะกิดหยังจักอย่างเลย
ยังอยู่แต่ว่าไอ้เลขมามันพอมีอยู่เลขสอง
โอ้เลขมากเลข
มัก
แม่น
สอง
มักเลขสอง
งวด
อืมพระอาจารย์มักเลขสอง
แม่นอยู่เลขสอง
สิให้จับใส่กับหยังน้อสองบัดนี้น้อ
เหมือนว่าอันมักเลขหนึ่ง
แม่นมักเลขหนึ่งวันนี้มักเลขสอง สองมันสิมาอยู่กะว่านะ
สองสิมา
คันให้จับคู่สิจับใส่กับหยังพระอาจารย์
เลขต่ำนะอาจารย์ว่า
เป็นเลขต่ำบ่ครับ
แม่น
อืม
กะว่าสิต่ำ
หนึ่งหันมันเก่าหนึ่งมันเป็นเลขสูง
ครับ
แล้วก็อีหยังก็สองสี่หกก็เลขกลางๆเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่านี่เลขสองก็คือได้ล่ะ
ครับ
เลขสอง
สอง
งวดหนึ่งหันมันเป็นหลักร้อยเนาะ
ครับครับแม่น
เออพระอาจารย์มาคือเด้
สองนี่ละสองสี่สี่สองไว้แนวนี้
น่า
สอง
นั่นสอง
สอง
สี่
สี่
สี่สี่สอง
ครับ
น่าสิมาจั่งซี้ล่ะ
เอา ครับผม แต่ว่าจังใดกะพวกกับผมก็ขออนุญาตมาติดตามอีกครั้งหนึ่งในเด้อครับใกล้ๆหวยจะออกเพื่อว่า
โอ้ได้ได้ได้
เพื่ออาจารย์เพิ่นมีความฝันเข้ามา
พอมีความฝัน ค่ะ
อาจจะเป็นสองกับตัวอื่นก็ได้จังซี่นะครับผมท่านผู้ชม
แม่น
แต่ว่าสองสี่นี่
มันยังบ่ ฮอดมื้อ
ค่ะ
มันเหลือหลายอยู่เนาะครับผมอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นถ้าว่าสิฝันมันต้องฝันไอ้ใกล้ๆจักสองสามมื้อใกล้มื้อมื้อออก
อืม อ๋อใกล้ๆรัฐบาลเพิ่นสิออก
อื ม
แม่น
อืม
ถึงว่าฝัน แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่เด้เนาะสองสามมื้อเนาะจังก็ฝันนี่โอเคอยู่เด้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอเที่ยงว่าจังได๋ก็
สองมานะ
ถึงว่าพระอาจารย์ว่ามักสองสี่นี่มันก็แม่นเด้เพราะว่าเป็นหยังพระอาจารย์
ครับ
สองนี่มั่นใจแฮงค่ะ
เพิ่นมีโชคมีดวง
แม่น
ครับ
ว่าเพิ่นมีโชคมีดวงบ่มีโชคมีดวงจังได๋ฝันเห็นหัวคนอื่นสิว่าหาว่าว่าหนึ่งโอว่าหาว่าหก
ว่าห้าว่าหก
ครับแม่นครับพ่อเทือง
เออ เลขมักหนึ่งพัดนี่มาจับใส่ก็สิเออหนึ่งห้าหนึ่งหกจังซั่นแม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับ
งวดนี้มักสอง
ครับ
อันนี้ไปว่ามักหนึ่ง
สอง
หัวเป็นเก้าว่า
ค่ะ
ครับ
ซั่นโอ้แปลใส่เข้าครับ
แสดงว่าพระอาจารย์เขาเขาทุกงวดนี่มักส่วนมากสิเป็นเลขมาก
เลขมากเลขมาก
เลขมักมีนำตัวหนึ่ง
แม่น
อ๋อก็ฝันประกอบกันอีก
แม่นเอามา
อืม
รวมใส่กัน
ครับผม
อ๋อ
นะ
บอกเพิ่นว่าไอ้ต้นต้นงวดแล้วว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งมัก
โอ้บอกแล้วว่าแสดงว่าแนวแนวนี้
แต่ว่างวดนี้มักสองแฮง
แม่นมักสองอยู่
แสดงว่าแนวนี้ไผมักรูดมักเรียนนี่ได้ได้เนาะ
แม่นแม่นค่ะ
ครับ
รูดสองเลยนี่
มั่นใจมั่นใจแฮงบ่คะสองนี่
สองนี่มั่นใจอยู่
อ
อืมื
มคล้ายๆกันกับงวดที่ผ่านมาที่ว่ามักหนึ่งแห้ง
ค่ะ มักหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเคยซื้อซื้อเคยบอกเพิ่นก็สิมีขึ้นมีลง
อื
บอกแต่ละเทื่อ
ม แต่ว่า
บอกว่าไอ้สิบเอ็ดจั่งซี้มันออกสิบไปจั่งซั้น
อืม
ครับ
แต่ว่าจังไดก็สร้างเถอะอาจารย์ พวกผมสิรอถาความฝันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ได้
เพราะว่ามันบ่แน่เด้เนาะตัวเลขสองได้มาแล้วเกิดไปฝันได้มาอีกตัวหนึ่งมาประกอบกันนี่
ค่ะ แม่นมีฝันอีก ค่ะ ค่ะ
ได้สองตัวได้สามตัวบ่ได้บัดนี้ก็ได้สองตัวมาเป็นสามได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ้าว
สาธุ
ครับผม
เดี๋ยวจั่งใดจั่งแจ้ง
อ้าวเอาซ้ำนี่แหล้วเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
พระอาจารย์เพิ่นบ่ทันได้ฝันอยู่ครับแต่ว่ามีเลขมักให้พี่ให้น้อง หรือว่าท่านใดบ่มัก
ตัวเลขของพระอาจารย์สังครับ เอฟ ซี เนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิติดตามตัวเลขสามตัวไปฝาก เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับให้พระอาจารย์เพิ่นได้เด็ดๆมาก่อนเนาะครับ เอฟ ซี เอาสองตัวไปก่อนครับสองสี่ สองสี่สี่สองกลับกันนำจักหน่อยครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ